ใช่บอกว่าย่างให้ผ่านให้มันได้ความหอมครับผม นี่ยังชิมบ่ทันได้ได้เด้อครับเพราะว่า
ชิมได้
มันยังบ่ทันได้
หมูดับนะจ๊ะ คั่วใหม่หมดเลยเด้อนี่ค่ะ
โอ้ หอมใส่
เพราะว่าแม่เลาคั่วไว้ปีใหม่
อื้อฮือ คักอีหลี เมนูโปรดตำเลยเนี่ยคันคันว่าเป็นหมูนี่ <laughs>
หาซอนมันมัน
เด้อครับพี่น้อง มากินน้ำตกคอหมูย่างครับมัน
สวัสดีจ้า
โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมกำลังเบิ่งมาพริกไทย
เฮ็ดเผลอ
มันคือจะพ่อกินแล้วได้พี่น้องนี่นะมาใหญ่แล้วมาพริกไทยครับพี่นะ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำก่อน
อยู่ไกลมีเห็นได้ยับมาเบิ่งแง่งครับพี่น้องเบิ่งคือๆกันนะลูก คือจะได้กินแล้วได้ครับพี่น้อง โอ้หลายโพเติบเด้ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด โอ้ย หมดแล้วบ่ลูก น้ำมันนี่ไม่ได้บ่ หกเจ็ดโพอยู่เนาะ
ใกล้พอกินแล้วเดะล่ะพ่อ
เออคือมัน
ต้องหาแนวมาผัดเผ็ดละ
ปุ่นนะโอ้เป็นแต่เสียบเลย
โอ้ย
มันอยู่กับเงาโกยครับมีค่อยสมบูรณ์ไปเลยเพราะว่ามันแย่งอาหารเดียวครับ
บ่แย่งดอกกล้วยมันบ่แย่งผู้ใดเด้อ
โอ้ยนี่แน่ละ
สวัสดีค่ะว้าคืออยู่ท่าดีค่ะ
<laughs> ถือกล่องได้บ่นี่
เมื่อนี้ละเอ็ดเพลอกินละพี่น้องกัน
มือกล่อง
จะทำน้ำตกคอหมูย่าง
สู้พี่น้องกินละพี่น้อง <laughs>
น้ำตกคอหมูย่าง
ต้องคอหมูย่างบ่รู้
นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้า
เออ
พ่อน้อยได้ทางคอนกรีตแล้วเด้อจ้า
ดีเจอแห้งดีเจอหลายครับเพิ่งเนี่ย
<laughs>
เพิ่นมาเอ็ดเธอโอ้พอใจขนาดกัน
เฮ็ดคอนกรีตใส่ปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทั้งผู้มาเอ็ดทั้งผู้จัดงบประมาณมาเฮ้อครับพี่น้องโอ้ดีดีดีสนอมีนึกมีฝันว่าเราได้ถนนคอนกรีตนำบ้านเขาได้แล้วครับบัดนี้
ปึ้ง <laughs> อื้อหือ ฉ ฉลองปีใหม่ม่วนเลยค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็อัปเดตบ้านทรายกับตำค่ะ ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
โอ้
มื้อนี้จะเฮ็ดเมนู
เอา มาจะโหลดตัดได้พี่น้องนี่แม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
คอหมูย่าง
เฮ็ดแบบน้ำตก
ลูกสาวเราจัดการสู้กิน
โลละร้อยหกสิบสี่บาท นี่ค่ะมันแทรกทุกอณู
เดี๋ยว พ่อละดังไฟทาเด้อ
จ้ะ แล้วก็พ่อก็มาแล่พร้อมเดะ
ได้ได้ได้สบายมาก
<laughs>
เห็นได้ เสียละ ดินที่ดินตั้งแต่ น้ำจังหน่อยแม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะ อ่ะ ดังไฟแล้วพ่อน้อยก็สิมาทำการ แล่ค่ะ มื้อนี้ทรายสิให้พ่อเป็นคนหมักให้ทรายพอ
ห่วย พอละมักเป็นบ่ลูก
เอ้า ทรายสิบอกว่าสิเฮ็ดอิหยัง
โหเป็นเป็นคนเสิร์ฟเครื่องปรุงเด้อ พอละเป็นคนคั้นเถอะ
นั่นล่ะ แล่บ่ต้อง
เอาเอาหนาส่ำนี้บ่ลูก
แม่นจ้ะ
ความหนาประมาณเกือบสองเซนนะครับพี่น้อง
แม่น นี่ค่ะ
เซนกว่าเกือบสองเซน
เพราะว่าเราสิเฮ็ดแบบน้ำตก เราก็สิย่างแล้วเราก็สิไปรวนต่อ
นี่
สำหรับผู้ที่จำกัดไขมันก็ใช้เนื้อส่วนอื่นเด้อจ้ะ <chuckles>
โอ้ซ้ำนี้มีมันดอกครับพี่น้องขั้นมีได้มันก็มีแสบได้หมูขั้นเนื้อล้วนนี่มีค่อยแสบถ้าพูดตามความจริงครับ
ก็แม่นอีหลีล่ะ <chuckles> ถ้าเฮ็ดน้ำตก
นี่ต้องมีมันติดเล็กน้อยนี่โอ้สุดยอด
อ่า แล่เสร็จแล้วค่ะ บัดทีนี้ <chuckles>
ลูกสาวเอาซ้อนซักจากหน่อยพี่น้องคือเครื่องปรุงมันเท่าว่าซั่น
แม่น
ห่วย
จับจั่งซี้
สูตร
จับจั่งซี้ จับส้อม โอ๊ย พ่อบ่เคยจับช้อนส้อมเด้อพี่น้อง
จับเสลอก
นี่
โอ้โหว่ามันจะขุดกระปูแบบนี้บ่ลูก
จึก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 ไปเลย
จึ๊ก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 โอ้
เออนั่นล่ะ อ่า พอละ
คันคนเคยซักลายกันแล้ว
<chuckles>
<laughs> เราถนัดทางซัก
แม่น
<laughs> พอน้อยมีเคยซักลาย
เวลาไปย่างมัน มันจะ มันจะนุ่ม
นี่
แล้วเครื่องหมักมันก็จะเข้าหลาย ประมาณนั้น
คือคือเราสอดเข้าไปตามหูซ้อนนี่เนาะ
แม่น ยามพ่อย่างซี้นวัวพ่อก็เฮ็ดจั่งซี้ได้
อืม
อ่า มาทีนี้พ่อปรุง <chuckles>
ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง
ซีอิ๊วขาว อันนี้เรียกว่าซีอิ๊วขาวก่อนนะจ๊ะ
ซีอิ๊วขาวบ่โลนะ
ใส่ลงไปประมาณสามจึก
สามจึก
แต่ว่ามันจึกใหญ่อืม
หนึ่ง
พอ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 
สอง
<chuckles>
<laughs> มีเค็มกับโนแล้วพี่น้องเอ้ยสองอย่างนี่ละ
บ่เค็มบ่เค็ม ซีอิ๊วขาวบ่เค็ม
บ่
อันนี้ซอสหอยนางรม
เปิดมาแล้วล่ะลูก
งัดขึ้นเลย งัดฝาขึ้นเลย
โอ้นี่
เออ
อืม
ใส่จึกเดียวพอ จึกใหญ่ <chuckles>
สอดหอยนางรมทางเลือดยังเห็นหอยทางนี้ก็เห็นหอยคือเดียวเนาะ
แม่น มันจะเฮ็ดให้เนื้อนุ่มค่ะ หอม
ตัวนี้เป็นน้ำเหลวคือน้ำข้นโอ้น้ำข้นๆเนาะอืม
มันข้นข้น พอ เออ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีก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  <chuckles> โอเค พอ
นี่
อ่า
ฮะ
แต่ว่ายามปรุงพ่อต้องบอกทรายว่าบ่ให้ใส่เกลือหลายเด้อ <laughs> พอแล้ว
ได้ขนาดพอดีเลยพี่น้อง ตอนนี้เสิร์ฟอะไรอีลูก
พ่อเอาแนวมาคั้นได้เลย
โอ้ยับยับ
จ้ะ อ่า ทีนี้ก็
ขันแล้วเด้อพี่น้องบานี่ขันให้มันเฮาครับเครื่องปรุงให้มันเฮาไปตามลืบเนื้อลืบไขมันนั่นล่ะครับพี่น้อง
คันผู้ใดมักแบบอันนั้นจักหน่อยก็ใส่กระเทียมพริกไทยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่เข้ากับน้ำตกปานใด
โอ้คันเฮาย่างกินเลยนะต้องเสิร์ฟกระเทียมนำเด้เนาะลูก
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ลูกสาวละเอ็ดน้ำตกสู่กินเด้อครับพี่น้องถ้ามากินนำกันครับ
จากนั้นก็เอาขึ้นย่างเลยค่ะ ไฟอ่อนอ่อน
มาเสิร์ฟเตาแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้สุกข้าวเดียวนะหมู
ย่างแบบว่า
มันเป็นมันจวดจวดจวด
แบบบ่ต้องสุกร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะพ่อ <chuckles>
โอ้บัดนี้เฮาก็ไปอันลวนอีกเทื่อนึงบ่
แม่นจ้ะ
ไปลวนขึ้นไปโคขึ้นไปเลยล่ะพ่อก็มีจักคัก
แม่น ไป ไปรวน
เพราะว่าพ่อน้อยมีค่อยเป็นก็ได้คอหมูย่างแต่ว่าลูกสาวโอเคครับพี่น้อง อืม พ่อน้อยถนัดแน่ถ้าก้อยงัว ก้อยซีน <laughs> ซอยจุ
อืมเดี๋ยวปีใหม่เลี้ยงจักก้อยจักโลก็พอ
<laughs> พอดีอ้อบ่
อ้าวยาวเด้พี่น้องครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ หมอลำซิ่งก็ขึ้นแล้วค่ะทางป่าสวนยาง
เนี่ยแท็ก ครับผมทาง เจ เอ็ม ครับผม
ปีใหม่ค่ะ <laughs>
ปีใหม่จัดครับผม จัดอันโน้ตบุ๊กมาลองคาราโอเกโดยเฉพาะเลยครับของ เจ เอ็ม ครับผม <laughs> นี่ครับผักมีสี่ใบอันนี้ผักซี่หอมกำลังสีปงกำลังสีนั่นครับกำลัง
ล็อตใหม่ค่ะล็อตใหม่
กำลังสีงามครับ อันนี้นี่ ผักขึ้นฉายบ่ใส่
แม่นจ้ะ
ปัดโธ่
แม่ปลูก
คืองามนะครับ
แม่เป็นคน
เอาเพียเอาห่างมันมาปลูกต่อบ่ครับใส่
อั่น ทรายบ่แน่ใจว่าแม่ซื้อต้น อ๋อ นี่ซื้อต้นอันนั้นเอารากจากตลาดมาปลูก
อันใดครับ
นั่นค่ะ กอนั้น
อ๋อใหญ่ละ
รากที่ซื้อมาเฮ็ดอิหยังมื้อนั้นน่ะ
อ๋อ
มากินกับกุ้งเผาอะ
ครับผม นี่ครับเก็บผักหอม ไปเห็ดใส่แก้วครับผม เห็ดใส่แก้วเห็ดกินกับ หนาวเนาะใส่เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย เมื่อคืนแฮ่งหนาวคัก <chuckles>
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วได้พี่น้อง
อันนี้คือ
ถ้าว่าได้จัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ลูกสาวกับเราไปอัน หล่นน้ำฮ้อนอีกเทื่อนึง
ลงน้ำร้อน
เออว่าเพิ่นว่าเอาไปอันอุไปโคประมาณนี้แหละเพราะกับมีจักคักเด้มันยังเป็นน้ำตกคอหมูย่างได้เลย
อ๋อ ครับ
เพราะกับมีเปลี่ยนดอก
อันนี้คือสิเฮ็ดเมนูขั่วหมูบ่ใส่
น้ำตกคอหมูย่าง
<laughs> น้ำตกคอหมูย่าง
อ๋อน้ำตกคอหมูย่าง
เอ้ยย่ำไปนั่งกินอยู่ร้านพ่อก็เห็นเพิ่นอันไปอันเสื้อน้ำแวบๆอยู่พักนึงอยู่ไปเสื้อหม้ออันค้างแวบๆแต่ไม่ได้สังเกตว่าเพิ่นเอ็นเอาเลย
อ๋อ
เดี๋ยวใส่รถ
ต้นตำรับแท้
ครับ
แต่ว่าลูกสาวเอ็ดเป็นอยู่นะครับพี่น้องก็ได้เห็นมื้อนี้พอน้อยเสียเอ็ดมีเป็นได้คอหมูย่าง
ที่เป็นตาแซ่บนะ
คันให้ย่างกินเลยเสียเออฐานะ
ย่างหอมๆแบบข้อแบบนั้นเนาะครับเนาะ
พ่อก็ พ่อก็เอาไว้แบบย่างให้มันสุกนำจักสองสามตอนก็ได้
ฮะ โอ้สุกกินแล้วลูกก็
บ่หมายถึงว่าแบบย่างกินน่ะ
นี่ละเอ็ดคอหมูย่างหมดเลยลูก จะได้แล้วได้พี่น้องเดี๋ยวเราไปหาจานมาเสิร์ฟแล้วลูกสาวว่าพ่อเอาแล้วมากัน ขึ้นเลยลูก
ใช่บอกว่าย่างให้พันให้มันได้ความหอมครับผม
เอามาหั่นนี่ก่อน
ได้ความหอมคือแจ่มเลย
อืม เป็นตาแซ่บว่าพี่น้อง
แซ่บคักแซ่บคักแซ่บคัก
ตามมากินเด้อครับ
โอ้โหมันกำลังแบบแตกเลยครับ
จวดจัดจวดจัด
เคียงหน่อยใส่จ้า
เพราะว่าลูกสาวเราไปปุ๊แต่อันนี้ครั้งนึงอยู่ครับ อันนี้เอาความหอม นี่ ลูกสาวว่าซ้ำนี่พอดีเลยพ่อคุณว่าโอ้ เป็นตาแซ่บแต่พี่น้องหอมแต่ว่า
จำจำได้แล้วครับเห็ดทรายเคยเฮ็ดสู่กินอยู่ครับนี่ โอ้นี่ยังแบบ น้ำตกคอหมูเอ้ยว่าแม่นน้ำตกหมูย่าง
ตอนน้อยตอนใหญ่ผสมเดียวครับพี่น้อง เอาบางสับนี้บ่ลูกโอ้เนี่ยโอ้ลุยละ
อันนี้สิยังซิมบ่ทันได้ได้เด้อครับ เพราะว่า
อย่าซิมได้
มันยังบ่ทันได้
หู
<laughs>
อันนั้น
ดับนะจ๊ะ
เขาฮ้องว่า
ใส่หม้อนี้เลย
สุกๆดิบๆบ่ลูกแบบนี้
แม่น คนก็มักแบบว่าย่างเลยแบบบ่ต้องมารวนจั่งซี้นะ
อืมย่างแล้วก็
หรือบางคนก็บ่ย่าง ก็เอาไปรวนเอาจั่งซี้นะ
อืมแต่ว่าย่างก่อนมันสิหอมเดะ
แม่นค่ะ โอ้ เคียงน่ารักบ่
เขียงน้อย
พ่อน้อยซอยซ่า
อันนี้ครับ เขียงน้อยซอยซ่าโอ้
ในความรู้สึกทราย
อ๋อ
พ่อก็คือกันล่ะวะ มาหาหมื่นเก้า
สี่เก้าสี่เก้า
มีบ่ค่าที่
อาที่โถ
ถูกต้อง
ซ้ำมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเอารถ
ที่เก่าๆมีบ่
กฐินน้อยไปออกโทรศัพท์ใหม่ครับผม
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ก็เลยได้ทายราคากันครับ
คันซื้อ
แน่สิบ่ซื้อหวยซะบ่คัน
ซื้อซื้อโง่มาเลี้ยงได้แม่บักงามเนาะ
นั่นล่ะ เอ้า งัวโทรศัพท์ได้บ่
<laughs>
งัวเว้านำบ่เป็นเด้อซั่น
เออ งัวเบิ่ง YouTube บ่ได้ได
นี่เอาแล้วเด้อบัดทีนี้
อาดเนาะ สี่พันเก้านี่ได้ละมา
อู้ แต่ทรายซื้อให้พ่อก็ห้าพันเก้าอยู่เดะ
บ่ฮะว่าแต่ได้ใส่เนาะอยากหาแมสใส่อย่างระมัดระวัง
สองชั้นเลยพ่อ หยอดน้ำจักหน่อยหนึ่งได้จ้ะ
ว่าเขาจะต้องหันใจยากสองสัน
โอมิครอน
ข้าวผักกาดเอาผักกาดดอก
เก็บมือนี่
เราก็มารวนให้มันสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ เพราะว่าเราบ่ควรกินหมูดิบ
โอ้พี่น้องครับ ลูกๆตั้มกำลังสิไปจับฉลากอยู่โรงเรียนครับผม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ๋อได้อะไรไปจับฉลากเนาะ <laughs> นี่ครับสุกแล้วครับ นี่ล้วนประมาณนี้แหละครับ
นี่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ มันก็สิเป็นแบบว่าเกรียมเกรียมหอมหอมข้างนอกแล้วก็นุ่มในจ้ะ แต่ว่าต้องให้มันสุกเด้อ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหูดับ ไป
ระดับตับไหม
หมูมัน
หือ
เฮ็ดเฮ็ดกินง่ายหมูแป๊บเดียว
อืม บ่ง่ายส่ำก้อยงัวพ่อดอก เอ้า
<laughs>
ง่ายปานนี้ล่ะ
<laughs>
เอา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 ว่าเป็นยังครับ <laughs>
นี่คือเราก็คนคนให้มันเซาร้อนก่อนเด้อจ้ะ เวลาเรามาปรุงใส่ข้าวคั่วหัวหอมมันจะได้แบบสวยงาม
อื้อหือ
คั่วใหม่หมดเลยเดะนี่ค่ะ
โห หอมใส่
เพราะว่าแม่เลาคั่วไว้ปีใหม่
ดังตึบเลยหอข้าวคั่วกินกินข้าวคั่วเมื่อกี้ครับ
แต่ว่าปีใหม่ทรายก็บ่ปานใดดอกค่ะ เพราะว่าย่าเฒ่าเสีย
ยาเสาวันเสียเนาะใช่เนาะ
อืม
หญ้าเพชรเนาะทราย
เถาพันปี เอาสีจั๊วะๆจักหน่อยเนาะ
ครับผม
ป๊าดแดงจึ่งครึ่งอยู่บ่
โอ้ บักพริกเผ็ดบ่ล่ะทราย
ก็
ป๊าดโถ
อันนี้ก็สีจั๊วะๆจักหน่อย
จักสองบ่วง
แหม
หนึ่งบ่วงมาตรฐาน
เมื่อกี้ทรายหมักไปแล้ว
ชายไทย
แต่ว่าทรายก็สิเติมน้ำปลาแค่นิดเดียวค่ะ
เออก็ลืม
เดี๋ยวรอชิมก่อน
อ๋อ ใส่มะเขือย่างเนาะ แม่นบ่
ไอ้พ่อเป็นผู้หมัก ใส่ซีอิ๊วขาวกับซอสหอย ซีอิ๊วขาวมันรูใหญ่พ่อซวกลงเลย
อ๋อ
อู้ ผงชูรสสิขวด
โอ้ย ได้เลย เคล็ดลับการเฮ็ดอาหารเด้อเดะหั้น
ผู้ใดเฮ็ดแนวกินบ่เป็นก็ใส่ผงชูรสหลายหลายค่ะ นี่ก็บักนาวปลูกเองค่ะ
พันธุ์ไร้เมล็ด
อืม หอมบ่
หอมครับ
ก็ล้างมือนะมือดำหมด
รอแต่ตอนคนอย่างเดียวเลย เป็นตาแซ่บนะครับ โอ้
โอ้คือหอมเลย
<laughs> ลองเบิ่งแล้วบักพริกข้าวคั่ว คั่วใหม่
หอมดีเด่น
ถูกกับบักนาว
กลิ่นห้วยห้วยมา
อื้อฮือ คักอีหลีว่ะ เมนูนี้เฮ็ดง่ายง่ายเนาะ มีหมูมาอยู่ในตู้เย็นบางคนสิลวกหยังสิ
แม่นจ้ะ แม่น
สิย่างหยังบ่ สิ
ตำชิม
ทอดหยังบ่นี่ มาเฮ็ดเมนูนี้ โอ๊ย
หยิบเลยค่ะ
หยิบผ่านกล้อง อ้าว แนมบ่ค่อยเห็น อื้อฮือ
บ่พออิหยังก็บอก
มาเด้อยายปางแล้วแล้วได้มากินข้าวเด้อ
เผ็ดบ่ล่ะชายนี่ตอนนี้
แล้วล่ะ
อื้อฮือ
เติมหยังบ่
เดี๋ยวฮะ แต่ว่ามันแซ่บพอดีแล้วครับ
จางบ่ จางบ่
พอดีเลยแต่ว่าเผ็ดได้ใจเลย
พอดีบ่
เดี๋ยวนะชาย เดี๋ยว
เผ็ดคักบ่
เอาเลย พอดีจำแปรงฟันมาสอง สองรอบนะ มันเลยแบบว่า
ในนี้ก็สิมีต้นหอม ผักชี หัวหอม อ่า หอมเปรย์ สะระแหน่เด้อจ้ะ
โอ้ เผ็ดเลย จี๊ดจ๊าดได้ใจเลย อื้อฮือ เมนูโปรดตำเลยเนี่ย คัน คันว่าเป็นหมูนี่ <laughs>
โปรดอยู่คันหมู่ติดมัน โอเค
เรียบร้อย ควรครับ
รสชาติโอเคก็ตักได้เลยค่ะ ย่างไปแบกเอาเลยพ่อ <laughs>
เขาเขาได้เยอะ
หอมข้าวคั่วดีเนาะ
ข้าวคั่วคั่วใหม่บ่ต้องห่วงอะจ้ะ อั่นกินกับบักพริกทอด ใบบักกูดทอดก็ได้เด้อจ้ะ
นี่ครับผักกินกับเราครับผม
แม่กำลังล้างอีกอยู่
แดดคือเหลื่อมตาแท้เฒ่า
นี่ล่ำจังอุ่น
ข้าวจ้าวบ่
มาครับพี่น้องครับผม
มีให้มันเข้าซะมั้ง
มีท่านได้ซิมเพื่อลูกสาวโอ้โต๊ะไก่บ่ใหญ่
จั่งซั้นมัน
เออมื้อนี้พ่อบ่ได้ชิมให้ทรายเลย
โอ้ อะวังหันขาเนี่ย ไปหามากูดอยู่พี่น้อง
เราบักกูดเฮ็ดหยัง
ล้างเล็บ
เล็บผู้หายบ่
เล็บดำคนดินขี้ดินขี้ดอนเล็บดำปานเล็กน้อย
เล่นตั่วเมื่อคืนก็จนสองทุ่มกว่า เชียร์อยู่หั้น
เราตื่นเต้นในทางคอนกรีต
อืม
เอาเลยพ่อ
แซ่บ
ผักสะระแหน่เฒ่า
แซ่บพี่น้องเอ้ย ย่างคักเลย
อืม จุ่มคำใหญ่เด้อ
อืมคอหมูย่างแซ่บปานนี้ดอก
เราบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเดะเนาะ
น้ำตกคอหมูย่างบ่ครับไส้
แม่นค่ะ
อืม สุดยอด
เฮ็ดแล้วอย่าเว้ายากหลาย
หาตอนมันมัน
กิน
ลูกโดดบ่กล้ากินเด้อ
รสสีแดง
อืม อืมกินแต่ตับนะ
อันนี้ เอามีเมนูกุ้งน้ำพร้อมครับ
วิตามิน
ไม่ได้กินปิ้งตับไก่มามีหลายเดือนแล้วว่าพี่น้องเหมือนกันนะมันจะคำกัน
หมุนแจ่วปิ้งตับค่ะ
ครับ แก้วขาดลูกสาวตำไว้นี่ ถึงประเดะ
พวกพี่กระโดดจักเอา
ไปขายยางบ่ไหม
เด้อครับพี่น้อง จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับทุกมองทุกบอนละครับ
แม่ก็ตังมาแค่นี้เลย
มากินน้ำตกคอหมูย่างครับมัน
อืมพออะ
มีผักกาดหินนะครับพี่น้อง
คำเดียวแต่มีความหมาย
หึ
อิหยังครับ
คำเดียวสั้นสั้น
คว้าเลย ดีเป็นวัดย้อนกินอันนี้เมื่อวานเนี่ย
อืม เดี๋ยวทรายไปซื้อให้อีก
มันคือหยังครับพ่อ
หัวกระชาย
หัวกระชายมันลูก
อืม
เข้าไปงัดเอาอยู่ในกระถางแล้ว
อืม
สัมปมือสี่ห้าอันเมื่อวานโซ่มีอาการคือจะเป็นหวัด กินจนหมด ตื่นมาเช้ามาเออสว่างวะเลยเมื่อวานเนี่ยเสียงมีเป็นอันนี้
ร้องเพลงก็บ่ม่วนจ้ะ
<laughs> เปลี่ยนไมค์เหรอสองอันเนาะ
โอ้สะเทือนหอดพาเข้าแล้ว
จามอิหยัง
เพิ่นคือ กินได้มีเกินจะคนก็ลูก ปีใหม่
พันคนแม่นบ่ครับ
ร้อย คันสิจัดงานอีหลีก็อย่าให้เกินร้อย
ไอ้มนต์ละเท่าใด
อืม
โอ้ย
ประกาศจังหวัด
โอ้หาจ้างหมอลำค่าสองสามแสนละคุ้มบ่
<laughs>
เบิ่งดำร้อยคน
คนเบิ่งน้อยเนาะ
ปูสาดนอนเอามือรองแขนเบิ่ง
บ่ได้ห่วงกัน
มีมีคักมีสมกับเฮาจ้างแพงนี่ละ ยังคิดไรก็พี่น้องเบิ่งเป็นพันก็
อยากให้หมู่เบิ่งนำบ่
อืม
อือ คันบ่มีคนเต้นหน้าร้านหมอลำเพิ่นก็เขินที่จะรำเดะ
ก็ร้อยคนนั่นล่ะเต้นน่ะ มันอาจสิมีแต่คนผู้เฒ่าบ่
อืม
บ่แม่นพันเหรอครับ
ร้อยค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาที่เบิ่งหมอลำ
บ่เห็นหน้ากัน
อยากกินเหล้ากินเบียร์ก็เปิดออกบ่ลูก
แม่น
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นก็ให้ม่วนอยู่เรือนไผเรือนมันล่ะ
อืม ฮะร้านเฮา จัด จักมือบ่
ตู้ลำโพงใส่ขาตั้งไว้ท่าพ่อ พ่อร้องผู้เดียวหมดมื้อก็บ่เป็นหยังบ่มีไผจับเดะ
เพราะว่าบ่มีหมู่
หมู่กับหมู่เฮาเนาะ
บ่
หมู่สี่
หมู่สี่
ใหญ่อืม
<laughs>
พ่อน้อยร้องเพลงม่วนเด้ครับพี่น้อง
ว่าเราไปไม่ทองคำก็ไม่คือแล้ว
กินข้าวอิ่มจัดจักเพลง
ร้านแขกเอาเด้อเดาะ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 
ไอ้ดิน เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs>
อือเมื่อวานก็เป็นจั่งซี้ล่ะตาย หมู่เขาเซาแล้วเพิ่นก็ไปเซาใหม่ก็อ้าอ้า อีแม่ล่ะคิดอยากหัว
อืม ยำเชียงกง
ครับ
เออเอามา จะปางน้องเป็นอะไรหือร้องเพลงซั้นเนาะ อยากหัวเด้อ มาขอนะช็อกโกแลตก้อนเดียวทำเดี๋ยวไปซื้อนะ
แลงเอาของขวัญให้
หือ
ของขวัญให้เจ้าออม ใจตันเอามาเลย
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ยายปางครับเช้านี้กินน้ำตกคอหมูย่างสุดยอดเลยครับพี่น้อง
หัวสั่นซื่อซื่อ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณ
มาเด้อครับ
ขอบคุณค่
ครับ
มากินน้ำกันเด้อครับย่างแซ่บเลย
ะสวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้อง
ลูกหลานกำลังมาดินนำ น้องจอยบ่
อืม ข้าง